สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JaomaeNantarot1991 ค่ะในขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง JaomaeNantarot1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ 12 ราศีนี้ แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของราศีธนูค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะคะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้า The Hermit นะ 8 ไม้นะคะ Page of Cup The Sun The Hermit นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดแล้วก็มีไหวพริบที่ดีนะเป็นคนที่เก่งวิชาแก่วิชานะมีความรู้รอบด้านนะแล้วก็สามารถจัดการกับสิ่งต่างๆรอบตัวคุณได้นะแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอวดนะคะเป็นคนที่เก่งวิชาแก่วิชานะหรืออีกในนึงนะคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะแล้วก็เชื่อในเรื่องของศาสนานะไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนคุณเชื่อแล้วก็ศรัทธานะคุณชอบมูแล้วก็เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเป็นคนที่แบบเชื่อในเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ8ไม้นะหรือว่า8คาถานะคุณจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะมีคนยอมรับในความสามารถของคุณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นนะคะ Page of Cup นะมาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นนะเป็นคนที่แบบมีความละมุนละม่อมด้วยนะสิ่งนี้แหละก็ทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็มีคนอยากจะเข้ามาขอคำปรึกษาหรือว่าขอคำแนะนำจากตัวคุณนะคะ The Sun นะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกกับตัวเองมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่สดใสสดชื่นคนอื่นมองเข้ามาแล้วก็รู้สึกอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะชีวิตคุณจะมีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะในสิ่งที่คุณทำนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มอง
อะไรในแง่บวกนั่นเองนะคะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ The Moon นะ Queen of Swords นะคะ5ดาบนะแล้วก็10ถ้วยนะคะ The Moon นะคะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะไม่ชอบเปิดเผยเรื่องราวให้คนอื่นฟังนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกนะชอบสันโดษนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในชีวิตคุณนะนอกจากว่าคนนั้นจะเป็นคนที่คุณเนี่ยนะสนิทจริงๆนะคะคุณถึงจะแบบเปิดแล้วก็ถึงจะพูดคุยเรื่องราวส่วนตัวให้คนนั้นฟังนะคะ Queen of Swords นะคุณเป็นคนที่ตรงชัดเจนเด็ดขาดนะเป็นคนที่เชื่อมั่นแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองมากนะมั่นใจในตัวเองสูงมากเวลาที่จะตัดสินใจอะไรคุณจะเชื่อตัวเองแล้วก็แบบมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำมากๆเลยทีเดียวนะคะ5ดาบนะคุณเป็นคนที่มีเลือดนักสู้นะสิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ถูกต้องเนี่ยคุณจะไฟแล้วก็คุณจะต้องแบบได้รับความแบบยุติธรรมนะคะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆหรือว่าพูดง่ายๆก็คือไม่ยอมคนนั่นเองนะคะสิ่งไหนที่รู้ว่านะคนนั้นมาเอาเปรียบคุณเนี่ยคุณจะไม่ยอมแน่นอนนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความแบบชัดเจนนะแล้วก็สิ่งที่คุณต่อสู้นั้นนะคุณก็มักจะได้รับความสำเร็จเสมอเพราะว่าสิ่งที่คุณต่อสู้นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมนั่นเองนะคะ10ถ้วยนะมาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่แบบเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นหรือว่าฐานะดีนะคะครอบครัวจะคอยชี้แนะแนวทางหรือว่าคอย support คุณทุกๆเรื่องนะคะเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรคุณสามารถปรึกษาครอบครัวคุณได้นะคะเอาล่ะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ8ดาบ5ไม้นะคะ Knight of Pentacles แล้วก็ Knight of Swords นะคะ8ดาบนะมาบอกว่าคุณเนี่ยนะอาจจะแบบเจอเรื่องราวที่กดดันหรือว่าเรื่องเครียดกังวลนะคะอาจจะแบบเกิดขึ้นแล้วหรือกำลังจะเกิดขึ้นนะคะหรือว่ากำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้นะคะขอให้คุณมีสตินะมีความรอบคอบนะคะแล้วก็จัดการปัญหาด้วยแบบ เหตุผลนะคะรับรองว่าคุณจะสามารถนะคะแก้ไขได้แล้วก็จัดการได้นะสิ่งใดที่คุณรู้สึกอึดอัดหรือว่ากดดันนะคะให้คุณเนี่ยนะแบบมีสติแล้วก็รอบคอบให้มากรับรองว่าคุณจะหาทางออกได้แน่นอนนะคะ5ไม้นะมาบอกว่าคุณนะคะเจอเรื่องราวที่หนักๆในชีวิตมาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตัวเองหรือว่าปัญหาของคนอื่นนะส่วนมากนะคนอื่นมักจะนำเรื่องราวเดือดร้อนหรือว่าปัญหาเดือดร้อนมาให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบ ดูดีๆแล้วก็พยายามแบบ เลือกคนที่จะช่วยเหลือด้วยนะคะเพราะอาจจะทำให้คุณเครียดหรือว่ากังวลได้นะคะ Knight of Pentacles นะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่รู้ช่องทางในการหาเงินนะคะมีความมั่นคงทางด้านการเงินเพราะว่าคุณเป็นคนที่ขยันนั่นเองนะคะคุณจะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะ King of Swords นะมาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่มีเลือดนักสู้นะเวลาที่คุณจะทำอะไรคุณก็จะได้รับความสำเร็จเพราะว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณพยายามนั้นคุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ทางด้านการงานนะคะให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะคะกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับบริวารนะหรือว่าเจ้านายนะก็พยายามแบบควบคุมอารมณ์หรือว่าควบคุมสติให้ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้มีแบบสิ่งที่ทำให้คุณไม่พอใจเกิดขึ้นนะคะก็ให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะมีสติพอนะรับรองว่าคุณจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้แน่นอนนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ทางด้านการเงินนะคะ ทางด้านการเงินนะคะช่วงนี้นะคะการเงินของคุณเนี่ยนะหมุนเวียนได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะสามารถผ่านไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบวางแผนการเงินดีนะคะมีความรอบคอบนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะจากสิ่งที่คุณรอคอยมานานเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับแล้วก็มีความสำเร็จนะในการที่รอคอยด้วยนะคะแล้วก็ ภาระที่คุณนะได้รับนะอาจจะดูหนักนะในเรื่องของการเงินแต่คุณก็สามารถบริหารจัดการหรือว่าหมุนเวียนได้ดีนะคะแล้วก็วางแผนการเงินดีมากๆเลยทีเดียวนะคะเดือนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะถ้าหากมีคุณก็สามารถแก้ไขได้นะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ คนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดนะคะมาบอกว่าคุณนะคะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักตอนนี้นะคะยังมุ่งในเรื่องของการแบบสร้างความมั่นคงหาเงินหรือว่าสร้างชีวิตที่ดีกว่านี้ก่อนนะส่วนความรักนะถ้าหากใครเข้ามาก็จะให้สถานะแค่เพื่อนนะยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครจริงจังหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะแบบสานความสัมพันธ์กับใครนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้าง คนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่นะ คนมีคู่นะ คนไหนนะที่มีปัญหากันนะคะ แล้วก็มีแบบเรื่องราวที่ถึงขั้นเกือบจะเลิกลากัน หรือว่าถึงขั้นที่จะแบบจบกันเนี่ยนะ จะมีโอกาสที่จะแบบ เคลียร์กันได้ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคนไหนที่ไม่ได้มีทะเลาะหรือว่าไม่มีเรื่องราวที่แบบเจ็บปวดนะคะในเรื่องของความรักนะ คุณก็เหมือนแบบเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีความห่วงใยมีความผูกพันกันนะ แล้วก็แบบพร้อมที่จะสร้างครอบครัวให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวคุณและตัวคนรักเนี่ยนะอาจจะคบกันมานาน แล้วก็มีความผูกพันนะคะ แล้วก็มีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะทำให้ความรักของคุณเนี่ยหวานชื่นอยู่ตลอดเวลานะ มีโอกาสพัฒนานะสร้างครอบครัวด้วยกันด้วย มีบุตรมีลูกได้ด้วยนะคะ เอาล่ะนะมาดูซิว่า ทางด้านสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ทางด้านสุขภาพนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะ เดือนนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ถ้าหากจะให้ระวังก็คือให้ระวังในเรื่องของการพักผ่อนนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยทำงานหนักมากนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายาม balance ตัวเองให้ได้นะคะ ถ้าหากคุณ balance ตัวเองได้นะ คุณก็จะไม่มีปัญหาทางด้านสุขภาพแน่นอนนะ ไม่ว่าคุณจะแบบไม่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีโรคประจำตัวก็ตามนะ คุณจะสามารถบริหารหรือว่า balance ตัวเองได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะ ควบคุมสถานการณ์ทางด้านร่างกายของคุณได้ดีนะคะ ก็ให้ระวังแค่เรื่องของการแบบพักผ่อนน้อยนอนไม่เพียงพอเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าหากคุณ balance ได้รับรองว่าคุณจะมีสุขภาพที่ดีแน่นอนนะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคำแนะนำนะเป็นยังไงบ้าง คำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้าง คำแนะนำนะคะให้คุณเนี่ยนะคะแบบดูแลตัวเองบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะคุณทำงานเยอะนะทำมากกว่าหนึ่งงานด้วยนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะเครียดหรือว่ากังวลได้นะคะ รู้นะคะว่าคุณเป็นคนที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะแต่ว่าก็ให้คุณเนี่ยระวังในเรื่องของแบบการดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าคุณนะทำงานเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแบบดูแลตัวเองนะคะพักผ่อนน้อยนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของแบบสุขภาพนะคะอาจจะเกิดขึ้นตามหลังนะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะ แต่ว่าก็อาจจะกระทบคุณตามหลังได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะอย่าหึงหวงจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกับคนรักหรือว่าแฟนคุณได้นะคะ คุณพยายามแบบปล่อยวางแล้วก็ลดความระแวงลงนะคะ รับรองว่าคุณจะอยู่กับคนของคุณเนี่ยมีความสุขแน่นอนนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของการหึงหวงหรือว่าขี้ระแวงนะคะ เอาล่ะนะจบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ เพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เราจะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ